สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาเจอกับไอ้หนาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาสอนเต้นแล้วนะจ๊ะ มาสอน groove up down ของ hip hop นั่นเองค่ะ หลายๆคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะคะ เราเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะจากใน MV พวกแรปเปอร์ใน MV ในยุค 80 90 ที่คนผิวดำเต้นกันในผับกันในปาร์ตี้เนี่ย แล้วทีนี้เราอยากทำได้ใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มจากอะไรมาทำแล้วรู้สึกว่าเหมือนไก่มันไม่เท่เหมือนคนผิวดำทำเลยนะคะ วันนี้เนี่ยแนะนำก็จะมีเทคนิคมาแนะนำให้เพื่อนๆทำกันนะคะ รับรองว่าทำได้แล้วก็เท่ด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูเลย โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการที่เรายืนตัวตรงแบบนี้นะคะ อันนี้คือ up และการย่อคือ down และหนาจะย่อตัวลงตรงๆแบบนี้นะคะ เอวนะคะจะไม่ไปข้างล่างไปข้างหลังนะคะ แค่ย่อลงตรงๆนะคะ ทีนี้หลักการที่เราแบบ up down hip hop เนี่ย เราจะไม่เกร็งตัวนะคะ เราจะแค่แบบแค่นี้ up down up down and one and one อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะไม่แบบ ไม่ใช่เราจะไม่ได้ดุดันอะไรขนาดนั้นนะคะ ค่อยๆแบบมี feeling นิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะทำการ up down เนี่ยร่วมกับอกนะคะอ่ะทีนี้มาดูที่อกกันเลยนะคะ อกมันจะมียืดออก แล้วก็เอาเข้านะคะ โฟกัสที่แค่หน้าอก กับตรงหลังแค่นี้นะคะ หัดทำแค่นี้ก่อนนะคะ 1 2 1 2 ให้เรารู้สึกว่าเราเคลียร์กับ body เรานะคะว่า อันนี้คืออก อกก็คือยืดหน้าอกออกมาจริง ๆนะคะ หลังก็คือจะมีการกดจนรู้สึกว่าหลังเราอ่ะมันเป็นโค้งๆอย่างนี้จริงๆ ให้ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ เราจะเอาสองอย่างเนี่ยมารวมกันนะคะอ่ะเริ่มจาก extend up ก่อน up ทุกอย่าง up อกยืดออกนะคะ ด้านข้างนะคะเป็นอย่างนี้นะนั่นอาจจะนับเป็น and นะคะ extend down one เราจะหดเข้าไปเป็นหลังและย่อ คู่กันนะคะ step แรก and เป็น up step ที่2เห็นไหม extend down ลง เข่าจะแบบไม่มีการปิดเปิดนะคะ เข่าจะชี้ไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะเป็นอย่างนี้ and one and one ส่วนเรื่องของแขนตรงนี้นะคะ ในระหว่างที่ตัวเรา up นะคะ แขน down ลง ในระหว่างที่ตัวเรา down ลงปุ๊บ แขนเราจะ up มี 3 ส่วนเลยนะคะ and one And two and three and one and two and three สิ่งที่อยากจะทำให้ได้ก่อนอกกับ up down อยากให้แยกให้ได้ก่อนเป็น and one and two ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่า2อย่างนี้คล่องแล้วค่อยใส่มือใส่แขนเข้าไปนะคะ and one and two and three and four ศอกคนที่เพิ่งเริ่มเต้นเริ่มแรกนะคะแนะนำว่าให้ศอกอยู่ในเลเวลนี้ตลอด ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าศอกเริ่มตก ให้ดันศอกขึ้นมา ให้เป็นเลเวลนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราทำเนี่ยถ้า basic เราจะได้เคลียร์ และเวลาเราเข้า groove หรือ choreograph จริงๆเนี่ยมันจะได้ดูสวยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเต้นจริงจังเนี่ยน้อยหนาจะแบ่งเป็น3เลเวลง่ายๆนะคะ เลเวลแรกสูงสุดนะคะ ไม่ต้องงอเข่ามาก and one and two level 2 and three and four level 3 นะคะ and five and six นะคะ อันนี้จะต่ำสุด level 1 one and two 2 three four แล้วก็ต่ำสุด five and six เดี๋ยวเราลองไปเข้าเพลงดูนะคะ five six seven eight and one and two and three and four ต่ำอีก ต่ำสุด and one and two and three and four five six seven eight and one and two and three and four and five and six and seven and eight and one and two and three and four เร็วขึ้นนะคะ six seven eight ซ้ายวนวนวน สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอย่าลืมนับ and เป็น and one เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปนับที่ one and and one and one and one ไปเรื่อยแล้วก็มีแบบ up up จะเริ่มที่ and ตลอดนะคะงั้นเนี่ยจะลองเอา up down เนี่ยมาลองฟรีสไตล์ดูนะคะ อย่างเช่นนะคะงั้นอาจจะเอา9ชิดอะมาใส่กับ up down เป็น and one and two ได้ ไปข้างหน้าได้ไหม ได้ and three ข้างหลังได้ไหม and four หมุนได้ไหม ได้ and five and six and seven and eight one one double ได้ไหมได้ and one and two three and four five six seven and eight แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่จะ adapt นะคะ สิ่งสำคัญที่อย่าลืมก็คือ ให้นับที่ and and คือจังหวะ up บางคนจะแบบลักไก่อย่างนี้ไม่เอานะคะ เป็น and one and two นะคะ สิ่งที่อย่าลืมก็คือเข่ากับอกนะคะ ทีนี้พอเราเริ่มชิลและมือสามารถปล่อยฟรีได้ อย่างเช่น And one two three and four five six seven and eight คือมือไปไหนก็ได้แต่ว่าสิ่งที่อย่าลืมคืออกกับเข่าเดี๋ยวไปลองทำกับเพลงกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็น groove up down หรือว่า groove ฮิปฮอปที่เราเห็นใน MV นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยตอนฝึกเนี่ยอาจจะแยกประสาทยากนิดนึงนะคะ แนะนำว่าให้ up down ก่อนย่อแค่เข่าก่อนนะคะ ทีนี้เริ่มใส่อกเข้าไปนะคะ และที่สำคัญก็คือสุดท้ายคือศอกกับแขนนั่นเองนะคะเนาะใส่ไปเลย3อย่างนะคะ แล้วพอเราทำแบบจน basic มันแน่นแล้วเนี่ยแล้วเวลาเรา groove เวลาเราโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยมันจะดูเขาเรียกไงมันจะดู cool ดูเท่ดูเก๋ามากขึ้นนะคะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะจะทำ ไม่ได้ดุดันอะไรขนาดนั้นนะคะ คือเราจะเป็นแบบว่าชาวฮิปฮอปจริงๆเนาะ